สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยนะครับ มาทำกุญแจ Chevrolet Colorado นะครับ กุญแจเดิมลูกค้านะครับชำรุด เสียหายนะครับรีโมทกดไม่ได้เลยนะครับ ชำรุดเสียหายหนักมากนะครับ ก็ ช่างกุญแจไทยนะครับทำใหม่ให้ลูกค้านะครับ เป็นแบบนี้นะครับ1ดอกทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจครับ รถคันนี้เป็นกุญแจระบบ Immobilizer นะครับ ทางเราได้ใช้เครื่องโปรแกรมลงทะเบียน กุญแจให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ สตาร์ทติดกดรีโมทใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ สั่งสตาร์ทรถด้วยรีโมทได้นะครับ เดี๋ยวกดล็อกรถก่อนนะครับ เวลาจะสตาร์ทด้วยรีโมทก็กดปุ่มโลโก้นะครับ สามารถสั่งสตาร์ทรถด้วยรีโมทได้เลยนะครับ แล้วก็ดับเครื่องครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจทำกุญแจรถ Chevrolet Colorado นะครับ โทรสอบถามนะครับ 082 ครับ 616 6655 ช่างกุญแจไทยยินดีบริการนะครับ